สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง เรามาฟังผลบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ กันค่ะ คู่แรก ฟิลิปปินส์แพ้อินโดนีเซีย หนึ่งประตูต่อสอง และอีกคู่หนึ่งไทยชนะกัมพูชาไป สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ ซึ่งในกลุ่ม เอ นี้ไทยเป็นแชมป์กลุ่มได้เข้ารอบไปนะคะ และทั้งหมดนี้คือผลบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ ค่ะ และเพื่อนๆสามารถติดตามผลบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง หรืออาเซียนคัพได้ที่ช่อง Smile Channel กับวันสบายๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ